ประชาสัมพันธ์สวนน้ำนะครับ สวนน้ำของเราเหลือเวลาอีก 15 นาทีนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ สวนน้ำของเราเหลือเวลาอีก 15 นาที เราจะปิดทำการ 5 โมงตรงนะครับสำหรับสวนน้ำแต่เด็กๆน้องๆนะครับที่ลงเล่นน้ำต้องขึ้นไปล้างตัวก่อนนะครับ ขึ้นไปล้างตัว อาบน้ำนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนนะครับเราจึงให้เวลาอีก 15 นาทีนะครับเราจะปิดอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ 5 โมงตรงนะครับสำหรับสวนน้ำขอบคุณครับผม ช่วยกันเชียร์ด้วย เนื่องจากพี่เลียมนะครับทำน้องแกะมาหลายตัวนะครับมีประสบการณ์นะครับ น้องออกมาแล้วนะครับ งวดนี้ก็วันที่ 5 นะครับเดือน 1 <laughs> มาแน่ 51 51 นะครับ มีบ้านขายบ้านนะครับ มีรถ ออกมาแวว เดี๋ยวอีก 1 อาทิตย์เด็กๆมาอุ้มนะลูกนะ อาทิตย์หน้าอุ้มได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ สรุปไม่สีน้ำเงินนะครับ ถ้าสีน้ำเงินนี่มีฮานะครับ
ใบบุญ ใบบุญ เอา
ก็ถือว่าไม่ให้อาหารน้องแกะแล้วครับ ถือว่าเราโชคดีนะครับ ได้ลูกแกะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
อาหารแกะผมขายไม่ออกแล้วเนี่ย
<laughs> อ้าว ได้มาดูลูกแกะแทนนะครับ ประชาสัมพันธ์สวนน้ำนะครับ สวนน้ำของเราเหลือเวลาอีก 15 นาทีนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ สวนน้ำของเราเหลือเวลาอีก 15 นาที เราจะปิดทำการ 5 โมงตรงนะครับ สำหรับสวนน้ำ แต่เด็กๆน้องๆนะครับ ที่ลงเล่นน้ำต้องขึ้นไปล้างตัวก่อนนะครับ ขึ้นไปล้างตัว อาบน้ำนะครับ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนนะครับ เราจึงให้เวลาอีก 15 นาทีนะครับ เราจะปิดอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์ 5 โมงตรงนะครับ สำหรับสวนน้ำ ขอบคุณครับผม